สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่จะดูคลิปกันนะคะ เรามาดู ป้ากิ๊กขี้ลืมค่ะป้ากิ๊กจะบอกว่า คุณลุงเอาเบอร์ นะคะเบอร์โทรศัพท์ พร้อมไลน์ป้ากิ๊กเอาไปใส่ไว้ ใต้คลิปใน YouTube นะคะ ถ้าใครดูคลิปใน YouTube ใต้ก็จะมีบอกไว้ทั้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ แต่ถ้าใคร ไม่ได้เข้าไปดูตรงนั้น ผู้สูงอายุอยากสั่งสินค้าก็ดูตามนี้ก็แล้วกันนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ อันนี้บอกผู้สูงอายุแค่นี้พอข้างล่างคนสมัยใหม่ก็ดูแค่นี้ก็รู้แล้วเนาะ ต่อไปรายการสินค้า อันนี้ตัวเพิ่มเติมจากตัวนี้ก็คือปุ๋ยอินทรีย์อาหารพืชทางใบนะคะ แล้วก็มีฮิวมัสฮิวมัสช่วงนี้จะเป็นเกรดพรีเมียมค่ะ เกรด ที่เคยขายอยู่เหลืออยู่นิดหน่อยแค่ ห้าหก ถุงทางที่ดีที่สั่งมาใหม่ก็ส่วนมากก็จะสั่งเกรดพรีเมียมกันไป วันนี้ก็ไปส่งหลายเจ้านะคะขี้ค้างคาวเหมือนเดิมน้ำส้มควันไม้เหมือนเดิมแล้วก็สารสกัดสะเดาอีกตัวนะคะยังมีค่ะ ก็โทรถามกันแล้วกันจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะสายพันธุ์ใหม่ สาวโลโดนะคะใครอยากได้เอาไปขยายก็ติดต่อเข้ามาถ้าใครมีแล้วก็ขยายไว้ใช้ค่ะเมื่อกี้ก็บอกวิธีขยายแล้วเนาะบางคนไม่เข้าใจก็โทรถาม พีทมอสนะคะ อันนี้ครึ่งกิโลนะคะห้าร้อยกรัมเนี่ยได้เยอะมากเลย เอาไปเพาะเมล็ดก็ได้พอสมควร ทีนี้จะพูดเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์ของป้ากิ๊กนะคะ ที่ป้ากิ๊กส่งของให้ทุกคนจะมีใบเนี้ยปะไปหน้ากล่อง บางทีก็แฟลตเขาก็จะพิมพ์ขึ้นใหม่ถ้าไม่พิมพ์ขึ้นใหม่เขาก็ดึงอันนี้ติดไป คือติดไปอยู่แล้วแหละ ทีนี้ไอ้เบอร์โทรข้างบนเนี่ย เป็นเบอร์ของลูกชายทำไมป้ากิ๊กเอาของลูกชายไปใส่ เพราะว่าการเก็บปลายทางค่ะ ต้องผูกบัญชีไว้กับบริษัทของแฟลตนะคะแฟลตเอ็กเพรสค่ะ เพราะฉะนั้นเบอร์นี้เป็นเบอร์บัญชีของลูกชายที่บริษัทเขาจะเอาเข้าบัญชีให้ เอาเบอร์ป้ากิ๊กไปใส่ไม่ได้เขาบอกว่าไม่ได้ค่ะต้องเอาเบอร์ที่ผูกกับบัญชีก็เลยเอาเบอร์นี้ใส่เข้าไปแล้วหลายคนโทรเข้าเวลารับสินค้าเสร็จก็จะโทรเข้า เบอร์ลูกชายจะบอกว่าได้รับของแล้วลูกชายก็ทีแรกเขาก็งงๆเขาบอกอ๋ออันนั้นแม่ผมครับ ให้โทรเข้ามือถือแม่ผมเลยที่บอกไว้ทุกวันศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์นะครับเขาก็บอกแม่พูดให้หน่อย อันนี้เบอร์เบอร์ลูกชายนะคะไม่ต้องโทรไป
เพราะเขาไปทำงานไม่อยู่ที่บ้าน
อืมเขาไปทำงานทีเขาไม่สะดวกรับค่ะ อันนี้ก็ชื่อผู้รับธรรมดา อันนี้เบอร์แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ต่อไปวันนี้นะคะ วันนี้ป้ากิ๊กจะพามาปลูกคะน้า ปลูกคะน้ากินยังไงแต่ละสายพันธุ์เนี่ย ถ้าเราไม่มี เราไม่มีดินที่จะเอาไปลง ปีที่แล้วป้ากิ๊กไปปลูกลงแปลงที่โคกหนองนาก็ต้นใหญ่ๆอ้วนๆนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีดินที่จะเอาลงไม่มีแปลงเราจะปลูกในกระถางอย่างเงี้ย ทำยังไงจะได้ต้นใหญ่ๆนะ จากการที่ทดลองปลูก กระถางนะคะ ถ้าต้นเดี่ยวๆจะได้ต้นใหญ่เห็นไหมคะ อ้วนไหม ถ้าต้นใหญ่ๆนะ ก็จะอ้วน ไม่มีใครแย่งอาหาร รู้สึกว่ามีหลายสายพันธุ์ อันนี้ก็คะน้านะ ไม่รู้พันธุ์อะไร แต่ไม่อ้วนอย่างนี้ อันนี้น่าจะอร่อยกว่าเนาะ หลายสายพันธุ์ นี่น่าจะพันธุ์เดียวกัน
คนละทรงกันไม่ว่า
เนี่ยเป็นอ้วนๆป่องๆอย่างเงี้ย แต่ข้างล่างจะเล็ก วิธีปลูก ปลูกยังไงให้ได้ต้นอ้วนต้นใหญ่นะคะ ครั้งแรกนะ เราปลูกใส่กระถางอย่างเงี้ยเล็กอย่างเงี้ย เราควรจะเปลี่ยน ถ้าเราไม่เปลี่ยนต้น ต้น คือใหญ่ไม่เต็มที่พูดง่ายๆนะ เพราะว่าดินในเนี้ยมันน้อย และธาตุอาหารก็มีน้อย เพราะฉะนั้นอย่าขี้เหนียวค่ะ ถ้าอยากได้ต้นใหญ่ๆนะ อย่างน้อยๆควรจะเป็นสิบนิ้ว แต่ใบนี้สิบสองนิ้วก็ใหญ่เกิน แต่ถ้าไม่ถือสาก็ใส่ไปเลยค่ะ สิบสองนิ้ว
ไม่ ไม่ใหญ่เกินหรอกใช้ได้
อันนี้ อันนี้สิบ อันนี้สิบค่ะ คุณลุงเห็นเขาอ้วนดีก็บอกไม่ใหญ่เกินหรอกใช้ได้
ได้อาหารเยอะไง
<laughs> อันนี้สิบนิ้วเนี่ยสิบนี่กำลังดี
สิบมันกำลังดี
เนี่ย ป้ากิ๊กก็เลยอยากจะเปลี่ยนอันนี้เอามาใส่แล้วก็จะปลูกต้นเล็กให้ดูนะคะ เนี่ย เราก็เปลี่ยนอันนี้เอาลง เพราะว่า ดูรากเขา เราอยากเลี้ยงให้เขาต้นใหญ่ๆ ป้ากิ๊กไปเห็น ร้านต้นกล้านะคะ ของคุณโบ้เขาโอ้ต้นสูงใหญ่มาก เขาบอกว่าเลี้ยงนานๆป้า เลี้ยงนานๆเขาจะให้อาหารเขาดีๆนะ เขาจะสูงขึ้นมาแล้วออกดอก ออกดอกทุกสายพันธุ์ สวยน่ากินมากเลยค่ะ ก็เลยอยากจะมาพา F พา เอฟ ซี ปลูกดูสิ ปลูกคะน้าต้นใหญ่ๆอ้วนๆทำยังไง อ่า ทีนี้มาดูนะคะ เราก็เปลี่ยนกระถางให้เขาถ้าขนาดนี้ เดี๋ยวไซส์เล็กจะปลูกให้ดูค่ะ เราก็ใส่ดิน ดินก็คือ อัตราส่วนที่ป้ากิ๊กปรุงไว้นี่แหละ หนึ่ง
หนึ่งทุกอย่าง
หนึ่งต่อหนึ่งสี่อย่างนะคะ
หนึ่ง
ขุยมะพร้าว แกลบดำ ดิน ขี้วัวป่น ของป้ากิ๊กนี่ป่นดีจริงๆ ขี้วัว
เราพูดหนึ่งต่อหนึ่งเขางงต้องพูดว่าไม่ต้องพูดว่าสี่อย่างอย่างละเท่าเท่ากัน
หนึ่งต่อหนึ่งอัตราส่วน เออเอาสี่อย่างนะคะ สมมติว่าตักมาถ้วยเนี้ย ก็ตักมาเอาขี้วัวมาหนึ่ง แกลบดำมาหนึ่ง ขุยมะพร้าวมาหนึ่ง ดินมาหนึ่ง คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วถามจำเป็นต้องหมักไหม ป้ากิ๊กไม่เคยหมักค่ะ ขี้เกียจ ที่จริงหมักได้ก็ดีนะ แต่ไม่มีเวลาหมักก็ปลูกไปอย่างนี้แหละ แต่ขี้วัวควรจะแห้งจริงๆนะ ของป้ากิ๊กนี่แห้งสนิทเลยน้องเขาปั่นเครื่องโม่มาให้เก็บไว้จนจะเป็นปีละ
ที่วัวตากแห้งเราบอกงั้นนะ
อืมตากแห้งสนิทเนี่ย
ที่เอามาคลุกอ่ะ
เราก็เอาลงไปปลูกเนาะ
สมอ่ะ
อย่างนี้ ปลูกผักต้องใจเย็นๆ พูดเพราะๆกับเขานะ <laughs> อย่าปลูกไปด่าไปนะคะ ไม่เอานะ ปลูกผักผักเขาก็ชอบ ฟังเพลงด้วยยิ่งดี เปิดเพลงไปปลูกไป เนี่ย คนปลูกผักต้องใจเย็นๆ แล้วผักจะงาม เนี่ย เห็นไหมคะ ยังไม่ทันไรละงามซะละ <laughs> ใส่ลงในกระถางงามซะละ อืม เนี่ย รอให้ต้นโตสูงขนาดนี้เลยค่ะ ยอดเบิ่มเลย โตมาก อ่ะ เมื่อกี้คุยดิน คุณลุงก็เตรียมไอเลย แพ้ฝุ่นแพ้ดิน
ไม่ได้เกี่ยวกับดินหรอก
อืม อ้าว ทีนี้เราจะมาปลูกเริ่มต้นเลยนะคะ อันนี้เป็นการเปลี่ยนเนาะ เราก็ใช้กระถางประมาณแค่นี้ เนี่ย หกนิ้วค่ะ ถ้าสี่นิ้วจะเล็กกว่านี้ ใส่ดินลงไปสักครึ่งหนึ่งก่อน เดี๋ยววิธีดูแลวิธีให้ปุ๋ยจะพูดทีหลังเนาะ ไม่ใส่ครึ่งละ ใส่เต็มแล้วแหวกเอาดีกว่า ขี้เกียจเดี๋ยวไปถมต้นเขา เนี่ยแหวกเอาอย่างนี้เลย ใส่ลงไปแล้วก็แหวกแหวก เนี่ย อันนี้คะน้าป้ากิ๊กก็เพาะไว้อีก เพาะไว้ตลอดค่ะต้นกล้า หยิบมาทีละนิดทีละหน่อยโรยปากกระถางแล้วก็แยกเอามาใส่ในถาดหลุมไว้ ที่จริงนะเลี้ยงต่อได้อีกเนี่ย แต่ว่าถ้าอยากปลูกก็ตักเอามาปลูกได้เลย รากเขายังเดินไม่เต็มที่หรอก เนี่ยเดินนะ ปลูกได้เลย อืม แค่นี้ แต่ดินน้อยก็เติมลงไป บีบ บีบให้โคนเขาแน่นหน่อยนะคะ แค่เนี้ย เราก็ทำปลูกสักสิบกระถาง ยี่สิบกระถาง โอ้โห ขี้คานได้กินคะน้าผัดน้ำมันหอย ราดหน้านะคะ โอ้โห สุดยอด ผัดหมูสามชั้น ใครชอบกินมันเนาะ <laughs> แนะนำให้อ้วนค่ะ <laughs> เนี่ย เดี๋ยวตั้งไว้ที่ ร่มรำไรก่อน แล้วค่อยเอาออกแดด แต่แดดช่วงเนี้ยไม่ค่อยจะเหมาะเลยค่ะ ป้ากิ๊กเอาไปไว้หน้าบ้านใบไหม้เกรียมสองสามใบเลยสองต้น แดดจัดแดดแรงนะคะ
เอาวางซ้อนไปก่อน
อ่า เอาไว้ตรงนี้ก่อน ทีนี้จะมาแนะวิธีดูแล อันนี้ก็ยุบไปแล้วเราก็ต้องเติมดินให้เขา ป้ากิ๊กมือบอนไอ้เมล็ดผักชีเหลือก็เอามาโยนโยนไว้ดูสิเนี่ย ขึ้นเลื้อยเต็มแล้วคงเลี้ยงไม่ไหวแล้วเพราะจะใส่ดินให้เขา เอาโยนตรงไหนก็งอกหมดค่ะ เมล็ดผักชี งอกง่ายมาก เนี่ย เสร็จแล้วปุ๋ยนะคะ มีตัวไหนให้ตัวนั้น ส่วนมากจะเน้นไนโตรเจน มีขี้วัวหมัก มีน้ำขี้วัว มีน้ำหมักชีวภาพ มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะคะ มีปุ๋ยอินทรีย์ นี่ปุ๋ยอินทรีย์ ไม่มีไม่ได้หมักขี้วัวขี้วัวแห้ง อันนี้ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ รุ่นใหม่ที่ส่งไปเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ คือหยาบขึ้นมานิด เพราะว่าเวลาเอาไปผสมดินปลูกเนี่ยจะไม่แน่นค่ะ รุ่นเก่านั้นเนื้อละเอียดก็จริง แต่ว่าเวลาผสมดินเอาไปเพาะต้นกล้ารู้สึกจะจะแน่นไปหน่อยค่ะ ป้ากิ๊กว่าอันนี้ร่วนซุยดีไม่แน่น เนี่ยใส่ให้เขากินไป ถ้าไม่ขี้เหนียวใส่ได้เยอะๆเลยปุ๋ยอินทรีย์ ใส่ไว้อย่างนี้ ก็จะงามนะคะ ใส่ปุ๋ยทุกครั้ง รดน้ำทุกครั้ง นะ ให้ละลายให้เขากิน เนี่ยไล่ใส่ให้หมดเลย อันนี้ก็อ้วนๆป่องๆ ใบไม่สวยก็เด็ดออกได้นะคะ เนี่ย จะได้ไม่แย่งอาหาร อันนี้เป็นเม็ดๆที่ใส่ ขี้ค้างคาวไว้หน่อย ทุกอย่างนะคะใส่ได้ปุ๋ยสลับกันมีหลากหลายตัวก็คือ แต่ละตัวธาตุอาหารจะมีไม่ครบเหมือนกันตัวนี้มีอันนี้ตัวนี้มีอันนี้ตัวนี้มีอันนี้ เราก็ใส่หลากหลายสลับกันน้ำส้มควันไม้ก็ผสมน้ำรดได้นะคะ ในดินนะ ไม่ไอกันเชื้อโรคเชื้อราหรือไม่ก็ฆ่าหนอนฆ่าไข่แมลงต่างๆในเนี้ยเราก็ผสมน้ำส้มควันไม้รดมั่ง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมั่งบางคนไม่เข้าใจว่ารดวันเดียวกันได้ไหม ถ้าสมมุติว่าคนละตัววันเดียวกันได้ ถ้าวันเนี้ยป้ากิ๊กใส่ ขี้ค้างคาว ใส่ฮิวมัสนะคะ เราก็เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงรดได้ แล้วก็เราจับตัวเขาเป็นหลักคือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงรดได้อาทิตย์ละสองครั้งเราก็จำเอาเราจะรดวันไหนก็อาทิตย์หนึ่งประมาณสองครั้ง แต่จะมาซ้ำกันกับที่ใส่ขี้ค้างคาว หรือว่าใส่ปุ๋ยใส่ฮิวมัสใส่อะไรได้ค่ะ วันเดียวซ้ำกันได้ ใส่พร้อมกันได้พูดง่ายๆเนาะ โอเคค่ะ เนี่ยตอนนี้ผักกำลังงามค่ะ เขียวเต็มไปหมดเลย เขียวมองแล้วชื่นใจค่ะ เขียวเต็มไปหมดเลย แต่ต้องดูแลเขานะ อันไหนโทรมก็ตัดออกไปกินกระหล่ำนี่ไม่ไหวแล้วเนี่ย เพราะว่า ปลูกรุ่นแรกเนี่ยไม่สวยละ ป้ากิ๊กเพาะใหม่ละ ไปได้พันธุ์ใหม่มา เขาบอกว่าปลูกได้ตลอดทั้งปี โอ้เห็นแล้วชื่นใจมากเลย รีบเพาะต้นกล้าไว้ละ เอาไว้ปลูก คือต้นกล้าไม่ต้องขอซื้อป้ากิ๊กนะ ถ้าใครอยากปลูกขอเมล็ดพันธุ์นะอ่าเมล็ดพันธุ์จะแนะ ขอได้ค่ะ ถ้าซื้อสินค้าเนี่ยก็ป้ากิ๊กก็เอาใส่ลังไปให้หยิบไปให้ แต่พอตั้งใจว่าหนูขอซื้อเมล็ดพันธุ์สิบอย่างยี่สิบอย่างป้ากิ๊กไม่มีเวลาแพ็คนะคะ เพราะว่ายุ่งจริงๆ อันนี้ต้องขอออกตัวไว้ก่อน แต่ถ้าซื้อสินค้ามาหนูขอเมล็ดพันธุ์สองอย่างสามอย่างอะไรเงี้ยป้ากิ๊กหยิบใส่ถุงถุงโยนลงไปให้ในลัง โอเคเนาะอยากได้อะไรขอมาเลยค่ะ เมล็ดพันธุ์มีทุกชนิดพอๆกับ ร้านค้าก็แล้วกัน <laughs> อยากได้อะไรก็ขอมาโอเคค่ะ คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วนะคะ ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ